วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ ขอขอบคุณ เค เอ ไอ Property ซื้อขายบ้านสวยมือสอง ราคาต่ำกว่าประเมิน จังหวัดนนทบุรี ตำนานข้าวสารดำ วัตถุศักดิ์สิทธิ์เบื้องหลังประวัติศาสตร์ชาติไทย ย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว ช่วงยุคโบราณ ก่อนที่ชนชาวสยามจะมีระบบการปกครองในรูปแบบของประเทศดังเช่นทุกวันนี้ สมัยนั้นการปกครองจะถูกแบ่งแยกจากกันเป็นเมืองต่างๆ ซึ่งเรียกกันว่าระบบนครรัฐ ซึ่งหากผู้ใดได้เป็นเจ้าเมืองย่อมจะมีฐานะเทียบเท่ากับการได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ และจุดเริ่มต้นของตำนานข้าวสารดำที่ได้ชื่อว่าเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์มงคลแห่งเมืองราชนั้น ก็ได้ก่อกำเนิดขึ้นมาพร้อมๆกับจุดเริ่มต้นแห่งการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย ราชธานีแห่งแรกของชาวไทย ก่อนที่จะกลายมาเป็นประเทศไทยในตอนนี้ ปัจจุบันมีเพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นในเมืองไทยที่จะค้นพบข้าวสารดำได้ นั่นคือที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยข้าวสารดำจะอยู่กระจัดกระจายกันไปในแต่ละพื้นที่ ทว่าอาจจะพบมากเป็นพิเศษณบริเวณใกล้ๆกับเจดีย์พระนางสิงคระมหาเทวี หรือที่บริเวณวัดโพนชัย โดยเมื่อสมัยอดีตกาลเชื่อกันว่าพื้นที่ทั้งหมดนี้เป็นเมืองที่มีชื่อเรียกกันว่าเมืองเดิดหรือนครเดิด ซึ่งถูกยึดครองด้วยชนชาติจากอาณาจักรขอม ส่วนเหล่าคนไทยในยุคนั้นก็ต้องถูกชนชาติขอมใช้แรงงานในสถานะที่ไม่แตกต่างไปจากพวกเชลยหรือทาส ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น พ่อขุนผาเมือง หนึ่งในผู้ร่วมรบเพื่อสถาปนากรุงสุโขทัย ซึ่งนับได้ว่าเป็นยอดนักรบที่เข้มแข็งและมีความสามารถสูง พระองค์มีปณิธานอันแน่วแน่ว่าจะต้องขับไล่พวกขอมที่เข้ามายึดครองเมืองและกดขี่ข่มเหงคนไทยออกไปจากพื้นที่ของกรุงสุโขทัยให้ได้ เมื่อพ่อขุนผาเมืองสร้างกองทัพจนเข้มแข็งและมีความพร้อมมากพอ ก็ได้ยกกองทัพไพร่พลบุกเข้าไปตีนครเดิด ซึ่งถือว่าเป็นชัยภูมิสำคัญของพวกขอม จนกองทัพขอมแตกพ่าย โดยปัจจุบันพื้นที่บริเวณนี้ก็คืออำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้สถาปนาเมืองลาดขึ้นในบริเวณไม่ไกลกันนัก ปัจจุบันสันนิษฐานกันว่าเมืองลาดอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านหวาย อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เหตุผลที่พ่อขุนผาเมืองตัดสินใจก่อตั้งเมืองลาดขึ้นมา สืบเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนั้นเป็นที่ลาดชัน ทำให้น้ำไม่ท่วมถึง แต่ต่อมาชื่อเมืองลาดก็ได้ถูกเรียกต่อๆกันจนผิดเพี้ยนไป และกลายเป็นชื่อว่าเมืองราช ความเกรียงไกรของพ่อขุนผาเมือง ซึ่งกรีธาทัพบุกเข้ามาตีเมืองสำคัญของขอมอย่างเมืองเดิด กระทั่งสามารถสถาปนาเมืองลาดขึ้นมาได้สำเร็จนั้น ล่วงรู้ไปถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์แห่งอาณาจักรขอม ที่ในช่วงเวลานั้นมีทั้งความยิ่งใหญ่ ความแข็งแกร่ง และเรืองอำนาจเป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด คิดการไกลและหวั่นเกรงว่า ในอนาคตกองทัพของพ่อขุนผาเมืองอาจจะทวีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด จึงตัดสินใจส่งพระราชธิดาคือพระนางสิงขระมหาเทวี ไปเป็นพระชายาของพ่อขุนผาเมือง เพื่อหวังจะเชื่อมโยงสายสัมพันธ์กันในระยะยาว นอกจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์ขอมจะยกพระราชธิดาให้แล้ว พระองค์ก็ยังได้มอบสิ่งล้ำค่าสำคัญสองสิ่งให้แก่พ่อขุนผาเมือง เพื่อหวังจะผูกสัมพันธไมตรี นั่นคือ พระแสงขันชัยศรี พระแสงศาสตราวุธประจำองค์พระมหากษัตริย์ หนึ่งในห้าของเบญจราชกักกุธภัณฑ์ และสิ่งล้ำค่าสิ่งที่สองก็คือ พระพุทธรูป พระพุทธมหาธรรมราชา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ อันเป็นต้นตำนานประเพณีอุ้มพระดำน้ำนั่นเอง แต่ถึงกระนั้น พ่อขุนผาเมืองก็ไม่ได้หลงไหลไปกับลาภยศ สิ่งของล้ำค่า หรือคำสรรเสริญเยินยอที่ชาวขอมมอบให้ เนื่องจากการที่คนไทยต้องตกเป็นเชลย และถูกใช้แรงงานเยี่ยงทาสนั้น ยังเป็นสิ่งที่ทำให้พ่อขุนผาเมืองไม่อาจจะยอมรับได้ พระองค์จึงเฝ้ารอคอยเวลาที่เหมาะสมเพื่อกระทำการสำคัญบางอย่าง ด้วยหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องตีเอากรุงสุโขทัยกลับคืนมาเป็นของคนไทยจนสำเร็จให้จงได้ ด้วยเหตุที่คนไทยถูกชาวขอมกดขี่ข่มเหง ทำให้พ่อขุนผาเมืองร้อนใจ จนต้องเข้าร่วมปรึกษาหารือกับพระสหายคือพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยางในขณะนั้นหรือปัจจุบันก็คือพื้นที่อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ก่อนที่ทั้งสององค์กษัตริย์จะร่วมมือร่วมใจกัน ยกทัพบุกเข้าตีเมืองสุโขทัย ซึ่งถูกยึดครองโดยชนชาติขอม กระทั่งในที่สุดแล้ว พ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาว ก็สามารถยึดเมืองคืน และขับไล่พวกขอมออกไปจากดินแดนสุโขทัยได้สำเร็จ จากนั้นพระองค์จึงได้สถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี หรือเรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรแห่งแรกของประเทศไทยตามประวัติศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือ พ่อขุนผาเมืองเป็นผู้ที่ได้เริ่มขับไล่พวกขอมออกไปจากกรุงสุโขทัยด้วยความเก่งกล้าสามารถในเชิงรบที่ยอดเยี่ยม และมีกองทัพไพร่พลที่เข้มแข็งมากมาย อีกทั้งพ่อขุนผาเมืองก็ยังเป็นผู้ที่วางยุทธศาสตร์การรบสำหรับการบุกเข้าตีกรุงสุโขทัยและสามารถยึดเมืองคืนได้ลุล่วงก่อนพ่อขุนบางกลางหาว ทั้งๆที่กองทัพของพระองค์จะอยู่ห่างไกลกว่าก็ตาม แต่หลังจากที่ยกทัพเข้ากอบกู้เมืองและก่อตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีได้สำเร็จสมดังความตั้งใจแล้ว พ่อขุนผาเมืองกลับเสียสละราชบัลลังก์โดยไม่ขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์องค์แรกแห่งราชธานีสุโขทัยด้วยตัวพระองค์เอง หากแต่พระองค์กลับตัดสินใจยกบ้านเมืองและราชบัลลังก์กษัตริย์ให้แก่พ่อขุนบางกลางหาวขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แทนในพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นอกจากนี้พ่อขุนผาเมืองก็ยังได้ยกน้องสาวของตนคือนางเสืองให้เป็นพระมเหสีของพ่อขุนบางกลางหาวหรือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์อีกด้วย การที่พ่อขุนผาเมืองตัดสินใจยกบัลลังก์กษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชธานีสุโขทัยและยกน้องสาวให้แก่พระสหายนั้นตามตำนานเก่าแก่จากศิลาจารึกของทางสุโขทัยได้มีการบ่งบอกไว้ว่า เนื่องจากพระนางสิงคระมหาเทวีพระมเหสีของพระองค์เองนั้นเป็นชนชาติขอมดังนั้นหากพ่อขุนผาเมืองขึ้นเป็นกษัตริย์เชื้อสายของผู้ปกครองราชธานีสุโขทัยที่จะได้รับการสืบทอดต่อๆกันไปนั้นก็ย่อมจะต้องเป็นสายเลือดผสมของทั้งชนชาติไทยและชนชาติขอมไม่ใช่สายเลือดไทยแท้ๆนั่นจึงอาจเป็นต้นเหตุให้ในอนาคตกษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรสุโขทัยลำดับต่อๆไปก็อาจจะยินยอมไปเข้าร่วมสวามิภักดิ์กับเครือญาติทางฝ่ายขอมแทนก็เป็นได้ และหากเป็นเช่นนั้นจริงก็จะทำให้กรุงสุโขทัยต้องกลับไปถูกยึดครองโดยชนชาติขอมเหมือนที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อป้องกันการเสียเมืองในภายภาคหน้าพ่อขุนผาเมืองจึงตัดสินใจยอมสละบัลลังก์ปฐมกษัตริย์ให้แก่พ่อขุนบางกลางหาวโดยหวังที่จะให้ราชอาณาจักรไทยได้เป็นของชาวไทยจากสายเลือดของคนไทยอย่างแท้จริง หลังจากที่กรุงสุโขทัยได้ถูกก่อตั้งขึ้นเป็นราชธานีแห่งแรกของคนไทย โดยมีพ่อขุนบางกลางหาว หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือพระร่วงขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรกแล้ว พ่อขุนผาเมืองก็เสด็จกลับไปยังเมืองลาดของตน ทว่าต่อมาเมื่อความทั้งหมดนี้ล่วงรู้ไปถึงพระนางสิงคระมหาเทวี พระมเหสีสายเลือดขอมของพระองค์ พระนางก็ทรงพิโรธโกรธกริ้วพ่อขุนผาเมืองอย่างมาก กระทั่งพระมเหสีสิงคระมหาเทวีได้ตัดพ้อต่อว่าพระองค์ว่า พ่อขุนผาเมืองเป็นผู้ทรยศต่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรขอม ซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระนาง เป็นที่เลื่องลือกันมาแต่ช้าแต่นานแล้วว่า อารมณ์โกรธแค้นของอิสตรีมีความเกรี้ยวกราดรุนแรงและน่ากลัวยิ่งนัก แม้แต่เหตุการณ์ในยุคโบราณก็ได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดเช่นเดียวกัน เมื่อพระนางสิงคระมหาเทวีเกิดความรู้สึกเคืองแค้นต่อการกระทำของพ่อขุนผาเมืองพระสวามี ที่ไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่ออาณาจักรขอมและพระราชบิดาของตน พระนางจึงจุดไฟเผาบ้านเผาเมืองจนนานาสรรพสิ่งของเมืองลาดมอดไหม้เป็นจุน แล้วต่อมาพระมเหสีก็ไปกระโดดลงแม่น้ำป่าสักเพื่อฆ่าตัวตาย ร่องรอยแห่งความพินาศวอดวายจากการถูกเผาเมืองลาดเมื่อครั้งยุคสมัยพ่อขุนผาเมืองนั้น ยังคงมีปรากฏให้เห็นเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจจากสิ่งหนึ่ง ซึ่งกลายมาเป็นตำนานจวบจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือ ข้าวสารดำ ข้าวสารดำมีลักษณะคล้ายกับเม็ดข้าวสารทั่วไป แต่จะมีสีดำเหมือนถ่าน ซึ่งบริเวณใดที่มีข้าวสารดำปรากฏให้เห็น ก็จะมีความเชื่อกันว่าในยุคอดีตบริเวณนั้นน่าจะเคยเป็นพื้นที่เก็บเสบียงอาหารในพระคลัง หรืออาจจะเคยเป็นยุ้งฉางข้าวมาก่อน โดยว่ากันว่าเมื่อพระนางสิงคระมหาเทวีเผาเมืองจนวอดวาย ส่งผลให้ข้าวสารในพระคลังที่เก็บไว้ใช้บริโภคถูกไฟเผามอดไหม้และเกรียมดำตามไปด้วย ซึ่งข้าวสารดำจะถูกพบเห็นตกหล่นกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นดินในบริเวณอาณาเขตของเมืองราช หรือยังถูกฝังอยู่ใต้ดินมาช้านานเป็นระยะเวลาหลายร้อยปี อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันนี้ข้าวสารดำก็ยังพอมีปรากฏให้เห็นอยู่ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนของทุกปี หรือช่วงที่มีสายฝนกระหน่ำลงมาชะล้างหน้าดิน หลังจากที่เมืองลาดถูกเผาไหม้วอดวายด้วยความโกรธแค้นของพระธิดาแห่งกษัตริย์ขอม พ่อขุนผาเมืองก็ได้จัดการพระศพของพระมเหสีจนเสร็จสิ้น โดยที่พระองค์ไม่คิดที่จะฟื้นฟูหรือทำนุบำรุงเมืองลาดอีกต่อไป ซึ่งตามตำนานได้เล่าว่า หลังจากนั้นพ่อขุนผาเมืองก็เสด็จไปอยู่ที่เมืองเชียงแสน หรืออำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน ช่วงระยะเวลาไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาในฤดูฝนชาวบ้านจากพื้นที่ที่สันนิษฐานกันว่าเคยเป็นอดีตเมืองลาดก็ยังคงพบเห็นข้าวสารดำปรากฏขึ้นมาอยู่เป็นระยะระยะ แม้ว่าเรื่องราวของตำนานข้าวสารดำจะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นเรื่องจริงตามที่ถูกเล่าขานกันเอาไว้หรือไม่ แต่ตำนานนี้ก็เชื่อมโยงเข้ากับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้อย่างสอดคล้องพอดิบพอดี ทว่าในบางกระแสความเชื่อของผู้คนบางกลุ่มก็ได้มีการเล่าขานไปอีกทางหนึ่งว่า ข้าวสารดำเป็นสิ่งที่มีขึ้นมาแต่ดั้งแต่เดิมอยู่ก่อนแล้วโดยพ่อขุนผาเมืองถือว่าสิ่งนี้คือของศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมงคลซึ่งเมื่อใดก็ตามที่พระองค์จะต้องออกไปสู้รบทำศึกสงครามพ่อขุนผาเมืองก็จะนำข้าวสารดำไปทำการปลุกเสกและโปรยหว่านใส่กองทัพไพร่พลต่างน้ำมนต์เพื่อเป็นการช่วยปลุกขวัญกำลังใจหรือช่วยสร้างความฮึกเหิมให้แก่เหล่านักรบ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายคนที่เชื่อว่าข้าวสารดำเป็นเสมือนกับเครื่องรางของขลังที่จะทำให้ผู้บูชาแคล้วคลาดจากเพศภัยและภยันตรายต่างๆ ตามมุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์จากผู้ที่เคยศึกษาข้าวสารดำได้ให้ความเห็นว่า ข้าวสารดำน่าจะเป็นผลึกที่อยู่ในรูปของแร่ธาตุหรือสสารที่ถูกอัดอยู่ในดินและไม่เกิดการย่อยสลาย ในขณะที่นักธรณีวิทยาหลายคนก็เชื่อว่าข้าวสารดำเป็นฟอสซิลชนิดหนึ่งที่หายากและมีอายุมากกว่าสองล้านปี แต่ก็ได้มีผู้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าหากเป็นฟอสซิลจริงเมล็ดข้าวสารดำก็น่าจะมีความแข็งเหมือนหินแต่สิ่งนี้กลับมีความเปราะบางสูงโดยเพียงแค่ใช้นิ้วกดบี้เบาๆเม็ดข้าวก็จะแหลกเป็นผงถ่านไปได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามข้าวสารดำก็มักจะถูกนำมาใช้ปลุกเสกเป็นวัตถุมงคล และยังเคยถูกนำมาทำพิธีเพื่อใช้ฝังในรูปปั้นของพ่อขุนผาเมืองอีกด้วย แต่ทั้งนี้ก็มีเสียงร่ำลือจากคนในท้องถิ่นว่าคนนอกพื้นที่หลายรายที่เคยนำข้าวสารดำกลับไปบูชาผู้คนเหล่านั้นก็มักจะอยู่ไม่เป็นสุขจนในที่สุดก็ต้องรีบนำกลับมาคืนเสมือนหนึ่งว่าข้าวสารดำเป็นวัตถุมงคลพิเศษสำหรับลูกหลานในท้องถิ่นเมืองราชเท่านั้น